สวัสดีครับ ต่อสายดินมอเตอร์แล้วไม่มีแรงหมุน เครื่องซักผ้าสองบ่อฮิตาชิรุ่น พี เอส แปดศูนย์ เจ เอส ต่อสายดินตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปลงแท่งกราวตอกลงดิน ต่อสายดินเข้าที่ตัวมอเตอร์แล้ว ปรากฏว่าไม่มีแรงหมุน พอเอาสายดินออก ปรากฏว่ามอเตอร์หมุนได้ปกติครับ อันนี้ก็คือมอเตอร์นะครับ เมื่อเราต่อสายดินเข้าไปตรงนี้ ปรากฏว่ามันก็ทำให้กระแสไฟที่รั่วไหลในตัวมอเตอร์นะครับ ผ่านสเตเตอร์ ผ่านสเตเตอร์นะครับ แล้วก็มาส่วนที่เป็นเหล็ก คือเหล็กมันจะเชื่อมกันหมดนะครับ ด้วยน็อตนะครับ มันก็จะไหลมานี่ แล้วก็มานี่ แล้วก็ผ่านสายสีเขียวเหลืองนี้ไปลงที่ ground หลอดหรือแท่ง ground ที่อยู่ในดิน ทำให้มอเตอร์ไม่มีแรงหมุนนะครับ เนื่องจากกระแสที่รั่วไหลครบวงจร ทำให้กระแสที่ตัวมอเตอร์ถูกแบ่งไปลงดิน ดังนั้นก็เลยไม่มีแรงครับ แต่เมื่อเราเอาสายดินตรงนี้ไขน็อตตัวนี้ออก เพื่อไม่ให้มีสายดินอีกต่อไป ก็เป็นอันว่าหมุนได้ปกติครับ แต่ก็จะเกิดอันตรายจากการโดนไฟช็อตนะครับ จากไฟที่รั่วออกมานั่นเอง ถ้าไม่ใส่สายดิน ต่อสายดินมอเตอร์ไม่มีแรงหมุน แสดงว่าขดลวดภายในมอเตอร์มีการช็อตลงมาที่สเตเตอร์ อาจมาจากสิ่งสกปรกหมักหมม และความชื้นหรือน้ำเข้าไปในมอเตอร์ จนทำให้เกิดโอห์มหรือความต้านทานระหว่างขดลวด ของมอเตอร์นะครับ ซึ่งขดลวดซึ่งอยู่ภายในตัวมอเตอร์กับสเตเตอร์ ทำให้เมื่อเราต่อสายดินเข้าไปตรงส่วนเหล็กของมอเตอร์แล้ว ทำให้กระแสไฟจากมอเตอร์ที่รั่วไหลนั้น ลักษณะจะเป็นการไฟรั่วเพียงขาเดียว ลงกาวผ่านสายดิน ทำให้ครบวงจร ทำให้มอเตอร์ไม่มีแรงหมุน แต่เมื่อเอาสายดินออกก็จะหมุนได้เต็มกำลังเพราะกระแสที่รั่วไหลมาที่สเตเตอร์ไม่ครบวงจร เปรียบเสมือนไฟรั่วมาขาเดียวนั่นเอง สเตเตอร์ก็คือแผ่นเหล็กบางๆที่มาประกบกันเป็นก้อน สเตเตอร์ แปลว่าคงที่ไม่เคลื่อนไหว อันนี้ก็มีคลิปวีดีโอที่เกี่ยวข้องครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ตรงนี้เลยครับ ที่ใต้วีดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ คลิกลิงก์เข้าไป จากนั้นคลิกคำว่าซ่อม คลิกเครื่องซักผ้าสองบ่อ จากนั้นก็จะเข้ามาที่บทความนี้ได้นะครับ ก็สามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่ครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ